สวัสดีค่ะ เดี๋ยวเราจะมานวดคลายปวดกล้ามเนื้อบริเวณหน้าอกนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยค่ะ จุดแรกที่เราใช้นวดก็จะเป็นส่วนที่ติดกับแขนนะคะ ค่ะ กดลงไปแล้วก็ดึงรั้งมาข้างหน้านะคะ กดลงไปดึงรั้งมาข้างหน้า น้ำหนักเอาที่พอประมาณที่เราทนไหวนะ ถ้ากดลงไปแล้วก็รู้สึกเจ็บก็ไม่ต้องกดหนักมากนะคะ ใช้ปลายนิ้วทั้งสี่นะคะ กดแล้วก็ดึงรั้งมาค่ะ แล้วก็ช่วงหน้าอกด้านนี้เราก็ใช้ปลายนิ้วคลึงได้เลยค่ะ ลงมาถึงลิ้นปี่ได้เลยนะคะ เวลาที่เราใช้แขนเยอะ หรือว่าอาจจะเป็นยกของหรือว่าเล่นเวทยกน้ำหนัก ตัวนี้ก็จะทำให้กล้ามเนื้อบริเวณหน้าอกของเราปวดตึงนะคะ กดแล้วก็ดึงรั้งมาข้างหน้าค่ะ กดดึงรั้งมาข้างหน้า ใช้เวลาในการนวดนะคะ เพื่อเราจะได้ผ่อนคลายมากยิ่งขึ้นค่ะนะคะ คลึงพร้อมกันได้เลยค่ะ บริเวณลิ้นปี่ค่ะ โอเคค่ะ นี่ก็เป็นการนวดคลายกล้ามเนื้อบริเวณหน้าอกง่ายๆนะคะ ที่เราสามารถทำเองได้นะคะ ค่ะ ใครที่มีอาการปวดตึงอยู่ก็ให้นำไปฝึกทำกันได้ค่ะ สำหรับใครที่มีปัญหาเกี่ยวกับสุขภาพ หรือว่ากำลังมองหารายได้เสริมรายได้เพิ่มอีกหนึ่งช่องทางนะคะ ก็สามารถทักลิงก์มาสอบถามรายละเอียดกันได้เลยค่ะ โอเคค่ะ คลิปนี้ลาไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ